ก็ได้มารวมตัวกันครบ 6 คนกันแล้วนะครับ กับสมาชิกของ BOONBOOMGER ถ้าพูดกันตรงๆ ก็คือเริ่มเตรียมปูทางสู่หนังโรงฤดูร้อนกัน ซึ่งต่อจากนี้ก็บอกกันว่าจะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ของคนในทีม หรือการจับคู่เดินเรื่องตามสูตรของเซนไตนั่นเอง คราวนี้เราก็น่าจะได้เห็นซากิโตะไปประกบคู่กับคนอื่นๆ นอกจากไทยะกันดูบ้าง เนื้อหาหลักของตอนนี้ก็เป็นการที่ไทยะและซากิโตะที่เหมือนเป็นด้านตรงข้ามต้องมาเผชิญหน้ากัน ซึ่งเรื่องราวก็ต่อมาจากตอนที่แล้วเลย ที่แคนนอนบอกได้ติดต่อไปหาซากิโตะก็เพื่อให้เขามาจัดการกับ BOONBOOMGER นั่นเอง ซากิโตะก็ดูจะไม่ค่อยสนใจกันเท่าไหร่จนกระทั่งอิตาชะได้มาฉกการ์ดใบสำคัญของเขาไป ซึ่งก็บอกกันว่าก่อนที่อิตาชะจะมาเข้าร่วมกับฮาชิเลียน อิตาชะเป็นที่รู้จักกันในชื่อนักล้วงกระเป๋าที่ไวที่สุดในจักรวาล พวกฮาชิเลียนนั้นถูกรวบรวมมาจากสายพันธุ์ที่หลากหลาย มีที่มาที่ไปและรูปร่างที่แตกต่างกัน แต่เดโคทราเดกับอิตาชะมาเป็นเพื่อนกันได้ยังไง อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมีเล่ากันอีกที ซากิโตะที่เจอขโมยของไปก็รู้สึกโกรธจัดจะจัดการกับพวกฮาชิเลียน แต่บูนดี้ก็ได้มาห้ามเขาเอาไว้ หากมีปัญหากับพวกฮาชิเลียน ต่อไปก็อาจจะหางานกันยาก เพราะฮาชิเลียนนั้นเป็นองค์กรที่ใหญ่มาก ยึดครองดวงดาวมาหลายดวง ซากิโตะที่เห็นบูนดี้เป็นเหมือนกับพี่ชาย เพราะพวกเขาเอาตัวรอดในอวกาศกันมาอย่างยาวนาน ก็ยอมเชื่อคำพูดของบูนดี้และจะไปจัดการกับไทยะ ไทยะที่ได้ข้อมูลของซากิโตะก็ได้เดินทางมายังโรงงานแห่งหนึ่ง ที่เจ้าของโรงงานแห่งนี้ก็คือคาเครุนากาตะ เพื่อนร่วมชั้นเรียนประถมของซากิโตะในช่วงเวลาที่เขาหายตัวไป แต่ไทยะก็ได้รับสายจากบูนบูมว่ามีบูนบูมซิกแนลที่กำลังมุ่งหน้าไปหาเขา ซึ่งก็คือซากิโตะนั่นเอง และทั้งสองคนก็ได้เข้าต่อสู้กัน ไทยะก็ได้บอกว่าเขาได้ยินเสียงกรีดร้องของซากิโตะเมื่อครั้งที่เขายังเป็นเด็กและได้ทอดทิ้งโลกไป และนั่นก็ทำให้ซากิโตะพูดถึงเรื่องราวในอดีตออกมา พ่อแม่ของซากิโตะได้เสียชีวิตไปเมื่อเขายังเป็นเด็กทำให้เขาต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าในช่วงอายุ 10 ขวบ และไม่มีใครได้ยินเสียงกรีดร้องของเขา แต่ทว่าเขาก็ได้พบกับบูนดี้กับเหล่ามนุษย์ต่างดาวที่เป็นนักสะสางที่คอยทำความสะอาดจักรวาลนี้ ฉากนี้หลายๆคนที่ดูก็อาจจะนึกถึงหนังมาเวลขึ้นมา ซึ่งในเว็บ Official ก็บอกกันเองว่าซีนนี้ได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Guardians of the Galaxy โดยโทนหนังที่เป็นการรวบรวมหลายๆเผ่าพันธุ์ต่อสู้ข้ามจักรวาลก็มีความใกล้เคียงกับ setting ของซากิโตะอยู่เหมือนกัน เหล่านักสะสางแห่งจักรวาลได้มอบสถานที่ให้กับซาคิโตะแต่บนโลกนี้ไม่มีคนแบบนั้นสำหรับเขาแต่ไทยะก็บอกว่าซาคิโตะก็ยังมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนก็คือคาเครุนางาตะในสมัยเด็กพวกเขาเคยแลกกันดูคอลเลกชันการ์ดกันการ์ดที่อิตาชะขโมยไปก็เป็นการ์ดของคาเครุนั่นเองซึ่งการ์ดนี้จะมีชื่อว่า Dash Laser ที่ก็เรียกว่าเป็น Easter egg กันเบาๆนะครับเพราะคนที่อยู่ในการ์ดก็จะเป็นเหล่า Suit Actor ของบูนบูมเจอร์ส่วนชื่อก็จะเป็นการผสมกันระหว่างชื่อของ Suit Actor กับนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันกันด้วยรายละเอียดตรงนี้ผมก็ได้ลงเอาไว้ในเพจแล้วถ้าใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ซาคิโตะที่คิดว่าตอนนั้นพวกเขาก็เป็นแค่เด็กสองคนทำอะไรไม่ได้กันหรอกก็เลยทำให้ซาคิโตะต้องเดินทางไปอวกาศเพื่อปิดบังความสิ้นหวังในวัยเด็กของเขาไทยะที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็บอกว่าเขาได้ยินเสียงของซาคิโตะและเขาก็จะไม่มองข้ามเสียงที่เขาได้ยินคำพูดของไทยะก็ทำให้ซาคิโตะคิดว่าถ้าในอดีตเขาได้เจอคนอย่างไทยะก็คงจะดีแต่ทว่าพวกซันซีเตอร์ก็ได้จับตัวคาเครุและครอบครัวกับเหล่าคนในโรงงานกันเอาไว้ซาคิโตะที่เห็นคาเครุก็รู้ในทันทีว่านั่นก็คือเพื่อนของเขาในอดีตทำให้ซาคิโตะโกรธพวกซันซีเตอร์มากและก็คิดจะจัดการเพื่อช่วยเหลือทุกคนซอสคุรุมาที่เห็นซากิโตะทรยศก็ได้ยิงกระสุนดาบไปที่เหล่าตัวประกันแต่พวกบูนบูมเจอร์ก็ได้มาช่วยกันเอาไว้ได้ทันและการ์ดที่ถูกขโมยไปก็ได้เกนบะแย่งคืนมาให้อีกด้วยซากิโตะเขาไม่สนใจโลกนี้แต่ตอนนี้เขาจะต่อสู้กับพวกไฮชิเลียนเพื่อปกป้องเพื่อนและครอบครัวเพียงหนึ่งเดียวของเขาเมื่อไทยะได้ยินคำพูดของซากิโตะก็ได้ชวนให้เขามาต่อสู้ร่วมกันภาพแปลงร่างของซากิโตะในตอนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนไปเล็กน้อยมีความคล้ายกับการโบกธงเวลาที่รถวิ่งเข้าเส้นชัยเพื่อเป็นการบอกว่าเมื่อเขาอยู่ที่นี่การต่อสู้ก็ต้องจบลงแล้วในที่สุดบูนบูมเจอร์ทั้ง6ก็ได้รวมพลังกันและเอาชนะซอสคุรุมาลงได้ฉากการต่อสู้ของหุ่นยนต์ยักษ์ในตอนนี้ก็จะมีบูนบูมคิลเลอร์โลโบที่ได้ดาบเป็นอาวุธเพิ่มขึ้นมาซึ่งตัวดาบก็จะชัดกันว่าย้อมบูนบูมคลาสสิกกันมาเต็มๆซึ่งบูนบูมเจอร์โรโบกับบูนบูมมาร์คโรโบก็ได้รวมพลังกันเอาชนะบูนบูมคิลเลอร์โลโบกันไปได้อีกครั้งซากิโตะก็ได้คืนการ์ดให้กับคาเครุคาเครุก็ได้บอกว่าเขาได้ตามหาซากิโตะมาตลอดตั้งแต่วันที่ซากิโตะหายไปตอนนี้คาเครุได้เดินตามรอยเท้าของพ่อและทำงานที่โรงงานใช้ชีวิตอย่างมีความสุขรวมกับภรรยาและลูกที่อยู่ในชั้นประถมในที่สุดเพื่อนทั้งสองคนที่เดินในเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันก็ได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง บทสรุปของตอนนี้ ส่วนตัวผมก็คิดว่าเรื่องราวก็จบง่ายกันไปนิดนึงนะครับ ผมอยากจะให้ยาวกว่านี้อีกสักหน่อย แต่ถ้าคิดในแง่ว่าจริงๆปมของซากิโตะมันก็ดู dark เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ถ้าเล่นเยอะมันก็จะหลุดโทนกันเอาได้ อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะต้องรีบปูการมาร่างอัปเกรดของบูนเรด 119 ให้ทันก่อนหนังโรงกันด้วย ก็เลยต้องจำกัดเนื้อหากันนิดนึง ในตอนต่อไปในวันธนาบาตะทุกคนดูกำลังจะมีความสุข แต่บูนบูมกลับเป็นคนเดียวที่นึกถึงความทรงจำอันขมขื่นเมื่อเขาได้ยินคำว่าทางช้างเผือก เขาเคยแข่งขันกับบูนดี้ในรอบคัดเลือกของบิ๊กแบงกลางปี ที่สนามอามาโนะงาวะ ที่นั่นบูนโดริโอกลัวที่จะบิน ในเวลานั้นคุรุมาจูตนใหม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และไทยะต้องพบว่าตนเองนั้นอยู่ในวิกฤตครั้งใหญ่ที่เขาไม่เคยเจอกันมาก่อน ในตอนอามาโนะงาวะ และเส้นทางแห่งสวรรค์ไฮไลท์ของตอนหน้าก็ต้องบอกเลยว่าคือคุรุมาจูตนใหม่ที่ซันซีเตอร์สร้างขึ้นมากับ ATM คุรุมาที่ปลดปล่อยการโจมตีใส่ผู้คน ด้วยแบงค์ที่จะเปลี่ยนทรัพย์สินส่วนตัวให้กลายเป็นน้ำหนัก อิชิโร่ที่มองเห็นการโจมตีนี้ได้บอกให้ไทยะออกจากสนามรบ เพราะถ้าไทยะเจอการโจมตีนี้เข้าไป ก็อาจจะทำให้เขาถึงตายได้ในทันทีทำให้สมาชิกคนอื่นต้องกลายมาเป็นคนรับมือ เรียกว่าไทยะแพ้ทางศัตรูตัวนี้กันเต็มๆ ซึ่งเรื่องราวก็น่าจะออกมาฮาๆกันแน่ และก็แน่นอนว่าเนื้อหาของตอนหน้าก็จะล้อไปกับเทศกาลธนาบตะที่ก็จะมีพูดถึงเรื่องราวในอดีตของบูนบูมในสมัยที่แข่งบิ๊กแบงกลางปีว่าเขาต้องเจอกับสนามที่ต้องใช้การกระโดดลอยฟ้า แต่เขากลับกลัวที่จะบิน ซึ่งช่วงท้ายก็คงจะแก้กันได้แน่ๆล่ะ เพราะจะเป็นการเปิดตัวรูปแบบการประกอบร่างใหม่วิ่งบูนบูมเจอร์โรโบกันด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ 18 นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรื่องราวในอดีตของซากิโตะออกมาเป็นยังไง และ ATM คุรุมาที่จะออกมาในตอนหน้าจะฮากันขนาดไหน ก็มาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ